สวัสดีครับกับ อี พี ที่สองของมื้อนี้ครับ จากช่องชอช้างมิวสิก Official มื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้อง ยามเช้าก่อนออกบ้าน ทำอะไรบ้าง อันนี้คนขับมือสองของหน่วยหนึ่งกันกล้วย นี่มือสองนี่นะครับมือสองโอ้โบแมนมือหนึ่ง อันนั้นมือสองอยู่เลยอ่ะโอ้ลืมขาวไป อันนี้เป็นยังไงครับนี่เบิ้ง นะครับอันเนี้ยจักเอียงอู้หกบ่มีหอนหมองอีหยังพ่อแม่พี่น้องเลย
แล้วมีคนสนใจน่ะ
นี่สร้างสอมเลยนะครับ จากเป็นแอดมินเป็นคนขายตู้ บ่ได้บังคับหรอกครับ
นะ
ไม่ต้องเฮ็ดครับ จากจากคนบ่เป็นซ่อมซ่อมตู้ได้ครับซ่อมซ่อมเป็นสร้างซ่อมได้ครับพี่น้อง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นี่ครับ แอดมินครับ แคปเบิดแล้วแต่หน้าจอนะแคปเบิดแล้วแต่
อีหยังเขาเบิ่งอยู่
เอ้ยเบิ่งให้มันละเอียดแล้วอันใดที่มันนั่นก็แคปไว้ บันทึกวิดีโอไว้
เออ
เออโอเคป่ะ
หาคนมาส่อมซอยพร้อมลำโพงนั่น
เอาเอาโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
<laughs> งานอะไรขึ้น
เดี๋ยวไปเบิ่งครับพี่น้องว่า เขาเฮ็ดอีหยังกันท่านนี้นี่เขาเฮ็ดอีหยังกัน บ่เลี้ยวเด้เดี๋ยวบ่เลี้ยวแต่เมื่อวานนี่แล้วมันแต่เมื่อคืนนี่เด้น่ะ เอามาคือมัวแท้ อืม พากันเฮ็ดอีหยังกันท่านนี้เนี่ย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  เอา หลายนี่ก็ถูจนเนี้ยแตกเนี้ยแตนพี่น้องโอ้มันก็เหลี่ยมมันเหลี่ยมเร็วเดี๋ยวเหลี่ยมมันได้อีก
เอาเหลี่ยมอีก
โอ้ยเนาะย่านแต่ลูกพี่มันได้เลือดเนาะ อ่าคันนี้ได้เหลี่ยมยังเนี่ยคันนี้เหลี่ยมยังเนี่ย ว่าเหลี่ยมอ๋อขี้ไล่อ๋อ ขี้ไล่ อีหลีเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเป็นหัวอยู่เนี่ยเพื่อเพื่อ เบิ้งของเขาได้ไหมเบิ้งของเขาได้ไหมเบิ้งของเขาได้ไหมเออว่า
ไปมันเป็นคนเดียวไปเป็นอีกปัง
เนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อเบิ้งได้ไหมเพื่อโอ้ยเหลี่ยมมาบมาบเลยพุ่นน่ะ ว้ายว่าเป็นวันบินสากนี่หัวสักกระเมียนพุ่นเหรอ
เนี่ยมันมึน
มันมันเหลี่ยมตา
มันเหลี่ยมตาเนี่ย
เออมันเหลี่ยมตา เอาหนัวหัวมันกันไปพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเนี่ย ก่อนไปงานเขาเฮ็ดอีหยังกัน มาเป็น บ่แม่นว่าเป็นแต่โชเฟอร์เด้ เออ เฮ็ดทุกอย่างนี่ครับนี่ ของแท้ครับเนี่ยคือเรียกว่าของแท้ครับ บ่มีน้ำลายครับ น้ำลายบ่มีทมทิ่มหมดแล้ว อืม ทมทิ่มหมดแล้ว
คือผู้อื่นกินเนาะ
มันเหม็นเนาะ
คือผู้อื่นกินเนาะ
น้ำลายเน่าเนาะเหม็นเนาะ อืมเนี่ย ของแท้บ่เหลี่ยมมากๆเป็นไดแต่ละมือแต่ละเว้นนี่ จนเขาจมมาเซ็ตดูโพดเว้ยเขาว่าโอ้ยจอดเซ็ตแต่ล้อท่านว่าเขาว่า มันบ่เหลี่ยมเนาะ บ่แม่นเด้การเฮ็ดให้มันเหลี่ยม การเฮ็ดให้มันเหลี่ยมให้มันเงานี่มันก็เป็นสิ่งที่ว่า เบิ่งแล้วมันสะอาดตาแบบมาตรฐานนั่นว่ะ
เนี่ยครับ
อีกอย่างหนึ่งคือกันเด้
มันเบิ่งดีมันเบิ่งดี
บ่แม่นว่า
เติบเด้
บ่แม่นว่าเฮ็ดเหลี่ยมๆแล้วก็บ่รักษา คือเก่าหั่นล่ะ บ่มีประโยชน์เฮ็ดแล้วบ่รักษา นี่ครับ เหลี่ยมห้ามๆก่อนออกบ้าน มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้คันนี้ไปไสบอกพี่น้องดู
บ้านหัวนานครอำเภอบ้านแท่นครับ
อ่ามื้อนี้วันที่ยี่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบมา
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสองลืมฮอดมื้อครับพี่น้องลืมฮอดมื้อวันลืมฮอดวันครับแต่วันอีหยังบ่มื้อน่ะ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยบ่รู้ดอก
วันจันทร์ครับวันจันทร์
วันจันทร์ดิ
วันจันทร์วันจันทร์
เออ นี่ครับ ไม่มีอะไรมากรถก็ห่างๆเก่าๆดอกแต่ว่าเขาหักเสียดดีมันก็เลยเหลี่ยม มันก็เลยเหลี่ยมมันก็เลยนะโอ้เบิ่งข้างรถดูอ๋อ สีลาย แต่
โอ้ตามอายุครับ
โอ้ยแต่ว่าเสียตังค์ไว้แล้วเสียตังค์ไว้แล้วคันนี้เสียตังค์ไว้แล้วเสียตังค่าเฮ็ดสีไว้แล้ว
ตามอายุไขครับ
เสียตัง ค่าลอกสีใหม่โป้สีใหม่เฮ็ดสี เคลือบเงาใหม่เสียตังค์ไว้แล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังบ่มีเวลาเฮ็ด นี่ครับ ห้องฉุกเฉินครับเฉพาะเจ้าหน้าที่ อุ่นแล้วมาตรฐานนี่หลีปะคันนี้คือบ่มี ไปหามาติดไปหามาติดเลย
เดี๋ยวมันมึงติดมันไอ้นั่นอยู่มันไอ้ชั่วคราวอยู่นะมึงติดอ่ะ
โอ้นี่เด้นี่เด้ติดทั้งใต้นี่ก็ได้ นี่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 ติดนี่ก็ได้นี่ กระจกนี่กระจกนี่ กระจกนี่กระจกฉุกเฉินตรงนี้เนี่ย เอาใส่ฉุกเฉินตรงนี้มันแตก คือเลยเอาฟิวไอ้บ่แม่นฟิวเจอร์บอร์ดเขาเอิ้นแผ่นพาดบุตร ตัดแผ่นพาดบุตรใส่ชั่วคราวไปซะก่อน
ฮะ
แม่นดอก
ไฟตก
ไปตกใส่
ไฟไฟไฟไหลตกไฟอ่ะ
บีบดังแห้งไร
โอ้ ว่าแห้งดอกดังพวกอุ๊บนี่แหละ จะเปิดแห้งไหนแม่ดอกลำโพงขาขาดแต่เห็นบ่น่ะ
บ่ได้ขาดกระขอบแตกซื้อๆ
นั่นแหละเขาเรียกว่าขาดเลยอันนี้แหละขาดของแท้กระดาษขาดขอบขาด
ตามอายุไขว่า
เออ
ไปลูกพี่ไป
เนี่ย
เอาออกสี่โมงเนาะไปเอานี่แหละไปลูกพี่ไป
ที่มงสายเดี๋ยวลงคลิปมันแล้วก็เนี่ยคลิปแรกคลิปแรกลงคลิปแรกให้มันแล้วกันแม่น่ะโอ้ ยังไม่ได้ลงแล้วเลยลงคลิปเราค่อยไปให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าคลิปนี้แล้วแล้วก็เอี่ยวคลิปนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งอีก เป็น อี พี ต่อไป ที่ได้เฮ็ดเสียงสดให้พี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ยมื้อนี้ เมียวเมียว ถ่ายเสียงสดให้ได้เด้อ ลงรถจากแถวบุล่ะ ลงรถได้ไหมโบกรถได้ไหมเว้ย ถ่าย ถ่ายเสียงสดอันส่งมาให้นะให้ เอ่ออีเอาลงช่องให้ พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเขาบ่ได้ไลฟ์สดโอ้ยากหลายอยากไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งจังหลายมากแต่ว่า
ใส่เลยเด้
ฮะ
แหลกอะ
ฮะ
แหลกเด็กจะใส่เลยเด้ล่ะ หรือว่าใส่
จัดไปไหมจากนี้โอ้เดี๋ยวมีเวลาใส่ไปเฮ็ดเนาะ จักหน่อยก็ได้ออกบ้านอีกแล้วยามแลงก็มาค่ำๆอีกเนาะ ก็ได้ไล่สดทั้งสองคันเนี่ยโอ้ย พี่น้องน่ะเบิ่งม่วนกุ๊บแล้ว คนถัดจอบถัดก๊อปไปลงช่องเจ้าของกันละกุ๊บคือกัน อืม แต่ขนาดนั้นแต่ขนาดเสียงสดใส่โทรศัพท์ไปซื้อก็ยังก๊อปลงไปเนาะ เฮ็ดไร อืม จักสิว่ากันจังไดบัดนี้นะ จอบบ่เฮ็ดหยังเด้ จอบถ้าเอาซื่อๆเนี่ยมันง่ายเด้มันบอกก๊อปลงซื่อๆเนาะไอ้เฮาเดี๋ยวไปถ่ายจนเหี้ยแตกเหี้ยแตนเด้ ตัวอีใดแต่ละอัน ถึกลอตเตอรี่ก่อนเด้ออีเฮ็ดแฝดกันดอกตอนนี้บ่บ่บ่มีตังค์ดอก สิไปหาจิก้ามาเฮ็ดแฝดกันอยู่ให้มีตังค์ก่อนมัน บ่มีตังค์ซื้อไหม เฮ็ดหลายอย่างโพด เดี๋ยวคันนั้น เดี๋ยวสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิเว้าพี่นี่น้องฟังดอกเพราะว่า ก็บ่แน่อาจสิเป็นรถลำโพงก็ได้ อาจสิเป็นรถลำโพงก็ได้หรือสิเป็นรถหยังก็ได้ ต้องเอามาก่อนเพราะว่าสภาพมันดี สภาพดีเครื่องดีคัสซีดีอหย่างดีทุกอย่างช่วงล่างพวกแพ้หลงแพ้หลังนี่แน่นดี เห็นว่าช่วงล่างมันดีก็เลยเอามาไว้ก่อนซื่อๆครับเพราะว่าไปไปหาเบิ่งเครื่องปั่นไฟแล้วเลยไปเห็นก็เลยเอามาเนี่ยครับ นี่ยังเครื่องปั่นไฟนี่ร้อยโลก็มีอยู่นี่ตัวนึงนี่นี่นี่ นี่ เอาไว้สเปรย์ไว้ซื่อๆนี่แหละ ยามอยากใส่ก็ยังค่อยใส่ มีอย่างดอกซื้อมาคนมักแนวนี้เนาะ เห็นบ่ได้เห็นก็ต้องซื้อมาไว้ ซื้อมาถิ่มไว้ถ้าใส่ยามเฮาสิใส่มันก็ง่ายจับบับจับบับใส่รถอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เลยบ่แม่นว่าจะไปแล่นหา ของ ซื้อของมือสองครับ ต้องทำใจครับมือสองจังรถคันนี้ซื้อมือสองมากะ ว่าเบิ่งดีเติบว่าเบิ่งคักเติบ สรุปแล้วได้เปลี่ยนหดเคียงเปลี่ยนหดเจียครับจบข่าว มีแฮงยาว เป็นเป็นหยังสบาย บ่ต้องไปว่าผู้ใด นี่ครับ ออกแล้วครับหน่วยหนึ่งออกเอาออกไปก่อนเขาเดี๋ยว เขาออกก่อนเขาเดี๋ยว
อ๋ออยู่ออกสี่โมง
เอาเราติดเครื่องไว้แท้ท่าน
เครื่องง่ายรถเจ็ดล้อแล้ว
โอ้ ติดเครื่องให้ยัง
ถอยหลังถอยหลังครับ
อ๋อก็ยกดากขึ้นคือคันนั้นเนี่ย
ยกตัวไหนครับ
คันนั้นเขา
ยกดักครับก็ยังไม่แรงกันเลยดีขึ้นอ่ะ
คันนั้นเขายกดากปื๊ดขึ้นเขาก็เซ็ตล้อตรวจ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 ว้าโอ้ย ของแท้ นี่ ส่วนคันนี้ก็ เรียบร้อยซ่อมดีแล้วทุกอย่าง แต่งใส่มือเจ้าของเรียบร้อย ขี่ดีแล้ว ใช้งานได้ปกติทุกอย่างรีแมปเรียบร้อย เอ่ อุด อี จี อาร์ อ่าปิดระบบ น้ำยาเอสบูปิดให้หมด ปิดทั้งหมดให้มันเป็นรถบ้านเขาปกติ อ่า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่าอะไรมันเป็นแบบใดเนี่ย การเล่นของพวกนี้การเล่นของพวกนี้มันต้องเป็นจังซี่ครับต้อง ต้องกินยาทำใจแต่เขาหูว่าเขาซื้อของมือสอง รถคันนี้ดีมีหม่องซ่อมเนี่ยมี เขาซ่อมมีเขาต้องทำใจว่า เขาบ่มีตังค์ซื้อของใหม่เด้ของใหม่เขาก็มีขายแต่บ่มีตังค์ นี่ยังสิครับนี่เครื่องเก่า เครื่องเก่าเครื่อง หก ยู แซด ฝาโหนก สามแปดศูนย์เนี่ย ที่ถอดลงจากเครื่องคันนั้นโอ้จะมีแต่ขี่นกนี่เกียร์ครับเกียร์ สรุปแล้วเครื่องรถคันกีก้าคันนี้ได้เปลี่ยนทั้งเครื่องทั้งเกียร์ครับ นี่เครื่องนี่ก็แสนกว่าบาท เกียร์ในลูกละสามหมื่นห้า ซื้อของเชียงกงมาใช้ครับ นี่ยัง พังก็ซื้อมาอีกครับ อืมบางคนก็ดีว่าโอ้สมน้ำหนามึงแท้มึงซื้อรถมาได้เปลี่ยนเครื่องบ่ได้เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง พังอีกซื้อมาอีกครับมีขายเขามีขายอยู่ บ่เป็นหยัง อันเก่าก็ถอดไว้ถอดถอดเอาอะไร เอาอีพีนี่ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เราเดี๋ยวอีได้เดินล้างค้างแล้วครับพี่น้องเอา สวัสดีครับ